ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์แชร์ข่าวประจำวันที่ 4 มีนาคม 2566 ครับ วันนี้จะมากางปฏิทินแจกเงิน 3 กลุ่มเปราะบาง งวดมีนาคมปี 66 ดูกันว่าจะได้เงินกี่บาทนะครับ เริ่มจากน้องๆแรกเกิดนะฮะ ยังได้ 600 บาทเหมือนเดิมนะครับ เงินอุดหนุนบุตรหรือว่าเงินแรกเกิดนี้นะครับ ก็จะเข้าในวันที่ 10 มีนาคม ส่วนเงินผู้พิการนะครับ ก็ยังได้เหมือนเดิมนะ อายุต่ำกว่า 18 ปีได้ 1,000 อายุมากกว่า 18 ปีได้ 800 นะฮะ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ยังได้ตามขั้นบันไดเหมือนเดิมเนาะ 60 ปีขึ้นไป 600 70 ปีขึ้นไป 700 80 ปีขึ้นไป 800 90 ปีขึ้นไป 1,000 ยังไม่มีการเพิ่มเงินแต่อย่างใดนะครับ และทั้ง 3 กลุ่มนี้เข้าวันที่ 10 มีนาคมนี้แน่นอนนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับ สตางค์ก็จะไปตามข่าวมาให้ และพรุ่งนี้สตางค์มีไลฟ์สด ใครมีคำถามอะไรก็โทรมาพูดคุยกันได้ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นไลฟ์สดที่ช่องสตางค์มีเดีย ห้ามพลาดนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ คนที่กดกระดิ่งเนี่ยจะได้รับข่าวโดยตรงและไม่พลาดข่าวสาร จะส่งข่าวให้ฟรีถึงหน้าจอมือถือของคุณ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ